You think that you can hide? I can smell yourself for miles, just like animals, animals, like animals, moles.
นะครับใน mod อ่า mod mod ของพิเซมอนนะฮะ ส่วนคนที่ติดตามวันพีก็ให้ด้วย เพราะว่า มันหายไปแล้ว ซึ่งผมก็ไปโหลดมาใหม่ โอเคนะ เออ แต่ผมยังไม่ลงละกัน อันนี้เป็น mod เอ่ออะไรนะ มาครับ ที่ผมเล่นมาก็โหดพอสมควรนะ มีโพมีเพชร มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ผมก็หาโปเกมอนเทพอยู่ ซึ่งตอนนี้ผมเล่นไปเนี่ย ผมไม่ได้อัด อ่า คือ <laughs> อัดไม่ได้จริงผมป่วย แล้วก็ ก็เลยนะฮะ ก็เลยอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ ก็เลยต้องอดดูแบบ <coughs> ถึงตอนนี้ก็ยังหายไม่ดีเท่าไหร่ ก็แรกปวดหัวก็เลยไม่ได้อัดไม่ได้เล่นเลย แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft หน้า Minecraft โง่ๆ เสียงเกม นะฮะ ตามปกติ โอเค ทีแรกผมอัด This War of Mine ไปแล้วนะ เออ ใช่ใช่ใช่อัดไปแล้วนะ This War of Mine แล้วก็เรื่องนี้ผมก็บอกด้วยนะ แต่ว่าคลิป This War of Mine มันเจ๊ง ก็ไม่เชิงว่าเจ๊งหรอกฮะ คือ คือว่ามัน คือ This War of Mine มัน มันตัดนะมันตัดไปเองโดยอัตโนมัติอะ อยู่ๆแม่งก็ตัดเองเฉยเลยอะ ก็เลย ตอนนี้ตอนประมาณ เก้าโมงหกนาทีนะฮะ ก็ประมาณเก้าโมงเช้าแล้วฮะ โอ้ย เพิ่งตื่นก็มานั่งอัดเลยนะฮะ กลัวท่านผู้ชมไม่มีอะไรดู <laughs> ก็ใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วก็เนี่ยว่าจะมา นั่งหาแบบ โปเกมอนเทพเอามาเลี้ยงสักตัว ตอนนี้ผมก็มีโปเกมอนแนะนำก่อน อ่า โซโลอาร์คนะฮะ โซโล เดี๋ยว โซละ โซ โซโลอาร์ค อ่า เป็นร่างที่สองของโซโลอาร์นะครับผม จากโซโลอาร์ตัว ตัวเท่าจิ้งจอกฮะ ตัวนิดเดียวเอง ตัวเล็กน่ารักนะฮะ ก็กลายมาเป็นร่างนี้นะฮะ แล้วก็ ไล ไลจู พระเอกของเราทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว ทีแรกมันเป็นปิกาจู แต่มันไม่รู้เลยว่า ว่า เอ่อ เอ้ยเดี๋ยว ทีแรกมันคือปิกาจู แต่ว่าผมเอาหินเปลี่ยนร่างไม่เปลี่ยนมันก็กลายเป็นไลจู เวลสี่สิบสาม ถือว่าโหดอยู่พอตัวเลย แล้วนี่โปเกมอนในตำนานก็ไม่ตำนานละฮะ นี่ คาแม็กนะฮะ คาแม็กเป็นโปเกมอนอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบเลย โปเกมอนเต่าดำน้ำได้นะครับผม โอ้ยวิ่งเร็วมาก บนบกนี่เร็ว เร็วกว่าใต้น้ำเลยเนี่ย เดี๋ยวผมดำน้ำให้ดู ดูดูดู เร็วกว่าใต้น้ำนะครับมันบอกอะตกลงมันเป็นเต่าหรือมันเป็นเครื่องบินกันแน่วะเนี่ย ฮะ แต่รู้สึกจะกระโดดกระโดดยากนะที่จริงผมมีม้าอีกเติมด้วยนะ ม้าผมมีม้าม้าไฟอะครับผม มีม้าอีกตัวหนึ่งด้วยแต่ว่า อ่ะโอเค แต่ว่ามันมันได้ทำการหายไปเมื่อ เมื่อไม่นานนี้นะฮะเพราะว่าผมกดผิดลบทิ้งแม่งเลย <laughs> กดผิดก็เลยไปลบทิ้งมันโอ้ยรู้เปล่าม้าไว้เท่าไหร่อ่ะไว้หกสิบสองนะครับ โอ้โหแล้วมันวิ่งเร็วมากแล้วมันว่ายในน้ำได้ด้วยสุดยอด โอ้โหแล้ววันนี้ก็เป็น mod โปเกมอนนะครับผม ที่แรกผมว่าจะอัดตอนที่เล่นให้ดูนะแต่คง คงไม่ว่างขนาดนั้นหรอกมั้งฮะ อย่างป่วยด้วยว่ากลับบ้านก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคถูกละ โอ้นี่ฮะวาร์ปได้ไปหมดเลยผมก็ไปเจอ เอ บี ซี โปเกมอนเซ็นเตอร์ แล้วก็เหมืองแร่มีเพชรมีอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีดอกไม้นะฮะที่เกิดของเซโรบี้ น่าจะนะถ้าผมไม่ผิดเพราะเซโรบี้มันมีโอกาส spawn ในทุ่งดอกไม้ แล้วก็ อันเนี้ยที่บ้านผมนะฮะผมอยู่กับ เอ็ม วี พี ที่อยากสร้างบ้านเอ้ยนี่ แล้วผมก็ปิดเทอมแล้วนะฮะก็เลย มานั่งอ่านให้ดูเพิ่งหายป่วยก็ไม่เชิงส่วนไก่นี่นะครับผมปาไข่นี่แล้วมัน drop แล้วมันก็ตกลงไปตรงนั้นนะฮะ ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันทั้งสิ้น <laughs> มันตกลงไปเอง แล้วส่วนนี้ก็บ้านอ่าจะเรียกว่าบ้านดีเพราะว่า <laughs> สักทีเดียวหรอกนะ นี่ฮะนี่ฮะผมจะโชว์ของให้ดู อืมเต็มไปหมดเลยซึ่งผมก็ฟาร์มเอาไว้เพชรสี่สิบเพชรอ่าส่วน emerald ไปแลก เอ็ม พี ซี มานะฮะ ก็มีแอปเปิลทองมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ก็มีพวกนี้นะครับผม ซึ่งอันนี้ผมอยากได้โปเกมอนในตำนานแต่ คง คงยากอะฮะเพราะว่าเวล monster ผมยังยังไม่ยังยังโหดไม่พอนะฮะ ขนาดที่โหดผม ไม่งั้นโอ้ไม่ไหว <coughs> นี่นี่เดี๋ยวผมไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ให้ดู นี่นะครับผมดูดูดู นี่คือ monster ที่ผมจับนะฮะ อันนี้คือลิงไฟคือลิงตัวแรกนะฮะที่ผมเลือกมา ส่วนมังกรก็เป็น เอ่อเป็นธาตุไฟที่ผมจับมา แล้วส่วนอันนี้ก็เป็นหมาที่ผมเอาหินไปอัพส่วนนี้ก็จับมาส่วนนี้นะฮะเป็นอะไรที่ผมเครียดมากเลยคุณรู้ไหม ผมนั่งอัพ พอเอามาไม่ก็ไม่ได้ใช้ มาทำไมไม่รู้ส่วนทีนี้ผมนั่งจับมา เสียโปเกมอนไม่ต้องหนึ่งตัว แต่ก็ยังได้แค่เวลสี่สิบห้าแล้วก็ไม่มีประโยชน์เลย เลยไม่ใช้ส่วนอันนี้นะฮะ ผมก็ไปขุดซากฟอสซิลแล้วได้มา อันนี้ก็เอ่ออันนี้ก็ขุดซากฟอสซิลเหมือนกัน ส่วนอีวาผมไปจับมา นึกว่าจะกลายเป็นเอ่อไอตัวที่พ่นน้ำได้อะ แต่สุดท้ายก็พ่นไม่ได้ ผมก็เลยไม่เอา แล้วก็แบบนี้ดีกว่า อันนี้เป็นจุดฟาร์มนะฮะ จุดฟาร์มหินน้ำนะครับผม เฮ้ย แล้วอีวากมาจากไหนเนี่ย กลับไปเปลี่ยนก่อนนะครับผม เอ่อเดี๋ยวนะผมจะเอานกฮะ ไม่ได้เอาอีวาก คุณรู้ป่ะครับ นกเนี่ยมันมีประโยชน์มากเลย พาคุณไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนดูนี่นะฮะ รู้สึกเออผมอยากรู้อีกเรื่องนึงฮะ อ่าโซโลอาร์นี่มันรู้สึกว่า เวลเต็มเลยใช่ไหมครับผม นะปวด ปวดหัวนะฮะหัวแทบ โอ้ยแทบดิ้นเลยปวดหัว แบบปวดหนักมากนะฮะปวด บอกเลยนะฮะผมต้องการ ตามหาโปเกมอนในตำนานนะครับผม ผมมันจะหาจากไหนวะเนี่ย ที่ผ่านมาผมก็เจอแค่โซโลอาร์เลยคิดว่ามันตำนานสุดละ <laughs> ตำนานภาพสยองอะไรเงี้ยไม่ใช่ละ ไม่เห็นเลยเนี่ยตัวก็ไม่มี เอาไว้ว่าตอนนี้ต้องหาโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนนะฮะ ถ้าใครรู้อะไรเกี่ยวกับเอ่อแบบเอ่อช่วยบอกด้วยละกันช่วยรู้หน่อย เกี่ยวกับพวกโปเกมอนเยอะแยะ ไม่อยากปวดแล้วกัน เอ้ยรู้สึกว่าผมมาแบบไม่เยอะเลยเหรอ ตื่นเช้าเกินด้วยไปเนี้ยฮะโอ้ นะกินพี่เสียงผมเอ่อเสียงผมว่า <laughs> สักหน่อยไหมฮะพูดเล่น <laughs> โอ้ยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะนะฮะหน้าร้อนไปก็โคตรพ่อโคตรแม่ร้อนเลยนะฮะ หน้าหนาวไปก็หนาวเกินไปแล้วหน้าหนาวไม่เอาก็ป่วย หน้าร้อนกูก็ป่วยจะหน้าไหนกูก็ป่วยอย่างดังนั้นต้องกินน้ำแข็งใส <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ไม่เอานะฮะใครป่วยเกมแข็งใสนะฮะเดี๋ยวตายไม่รู้ตัวนะครับผม เฮ้ยผมเดินกลับมาที่เดิมหมอเนี่ย นี่ฮะม้าตัวนี้ที่ผมบอกฮะ เวลหกสิบสองนะครับผมเนี่ยม้าตัวเนี้ยเวลหกสิบสองนะฮะ ผมมานั่งฟาร์มเวลมันมาโอ้โหอุตส่าห์ได้ม้าดีๆไปใช้ หายไปหมดเลยม้า แต่ว่าผมได้นกมาแล้วผมก็เลยไม่ได้อะไรเท่าไหร่ เพราะว่านกมันมีประโยชน์กว่า นกมันบินได้แล้วมันสำรวจง่ายกว่าแต่ว่าจะไม่ค่อยเห็นทางเครื่องบินเท่าไหร่ แต่ตรงเครื่องบินเราเราไม่ค่อยสนใจแต่เราก็เก็บ ที่จะอ่านและ ความเป็นเขาก็คือเนี่ยฮะความเป็นเขา <laughs>
Drifblim. Carp. Carp. Magikarp. Magikarp. Carp. Magikarp.
Magikarp. Magikarp. Magikarp. Magikarp.